The Fisher นะน่าจะเป็นสถานประกอบการตกปลาสถานเดียวที่เวลาพนักงานนะครับรู้สึกเครียดรู้สึกเหนื่อยรู้สึกเบื่อนะครับบางทีเจองานหนักๆใช่ไหมเรามีสวัสดิการอันนี้นี่ ไปตกปลาเลยมึงไปตกปลาให้สบายใจนะแล้วมึงค่อยกลับมาทำงานต้องที่นี่ที่เดียว The Fisher ครับ
Three, two, one.
ปลาช่อนตกง่ายจังอ่ะ
โชว์ดิโชว์ดิ
มาแล้วครับปลาช่อน สนใจปลาช่อนนะครับไม่ต้องสนใจข้างล่างครับ
<laughs> ปลาช่อนบนหรือช่อนล่าง
ช่อนตัวใหญ่ครับผม อ่าเป็นไง
สวยด้วยนะดูหางนี่
แต่สวยทุกตัวเลยนะ
กัดอะไรครับกัดอะไรครับ
ซูกินี่ครับผมซูกินี่ห้าเซน อ่านี่นะครับกับปลาช่อนตัวนี้ไม่ ประมาณครึ่งโลนะ
Wow.
กัดซูกินี่ อ่า อันนี้ซูกินี่ตัวเล็กนะมันจะมีตัวเล็กกับตัวใหญ่นะครับผม อ่า กัดแบบฉวยนะตัวนี้ เดี๋ยวปลดก่อนนะครับผม
เรียบร้อยครับ เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยเฮ้ย
เดี๋ยวมุดกลับบ้านไปไหน
นี่ ความโหดของพนักงาน The Fisher นะครับ ไปให้สุดไปให้สุด ไปให้สุดนะ ไม่ถอดรองเท้าก่อนเหรอ
ปลาช่อนนะนะ
เก็บได้ผมให้เลยยูรามิกิตัวเนี้ย นะขายของได้ตอบเพจได้ถ่ายคลิปได้ตัดคลิปได้ เลี้ยงหมาด้วย ทุกอย่างเลย
ล่าสุดนี่ลง
งมเหยื่อ อ่า หมาถึงขั้นต้องลงโอ้โห เอาเลยผมให้ผมให้ ขอบคุณครับ มาแล้วนี่ ของแท้ครับคนนี้ นี่กันเชียงมาเลยนะกันเชียงมาเลย สำรวจให้แล้วนะครับนะข้างใต้แล้วมีกดคลังไหม
กดคลังไม่มีครับมีแต่ไอช่อน
ไม่มี แสดงว่า
ไอช่อนห้าหก
แสดงว่าหายหมดแล้ว
ไอช่อนห้าหกครับ
เจ้าหนาว นะครับจับปลาช่อนมาด้วยตัวหนึ่งครับสังเกตนะครับช่อนห้าหก
วางก่อน เป็นกระจับเลย
โอ้โห ของแท้ขึ้นมาแล้วโอ้โหสุดยอดครับผม
ลงไงฮาเลยเนี่ย ไปแล้วเลิกตกปลาดีกว่า
เป็นไง ไปแล้วครับผมช่อนห้าหกบ๊ายบายเจอกัน อี พี หน้าครับผม